เอาสวัสดีเราสาวกนักล่าปีศาจทุกคนด้วยนะครับผมกับผมผมมาร์เก็ตอีกเช่นเคยนะครับกับ Devil may cry 3 ในเรื่องของ Vergil ใน part ที่ หก แล้วนะครับ เอาละดูหน่อยสิว่าเราสามารถอัพอะไรได้บ้างเอ่ยนะฮะ ยามาโตะจัดเป็นเอ้ยลาพิสแลสนะฮะหมื่นห้าจัดเป็นคัสสองหมื่นเลย อืม ลูน่าเฟสหมื่นห้า เอ่อ เอ้ยสติงเกอร์ครับ เลเวลสองไปเลยนะครับผม โอเคแค่นี้แหละ mission start ไปเริ่มกันเลย โอ้โหห้องแบบนี้โคตรเกลียดเลยไอ้บ้า อ้าวหวัดดีจ้าอีซิกมาเดี๋ยวก่อนนะสติงเกอร์ไปไอ้บ้าเอ้ยโอ้ช่างมันดีกว่านะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมาตรงนี้ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ อืมอ่าตรงนั้นมีของด้วยขี้เกียจเก็บแล้ว <laughs> ไม่เอาดีกว่านะ อ่าตรงนี้จำได้มันจะมีเศษ blue orb อึ๊บ ไอ้บ้าเอ้ยปึ๊บปึ๊บ อืมเอ้ยโอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคได้แล้ว Blue Orb Fragment เรียบร้อยไป ไปกันต่อเลยนะครับผม อ่า cutscene ครับ มอนตัวใหม่ จริงก็ไม่ใหม่หรอกนะ อ่ามาแล้วครับไอตัวล่องหนเราต้องหันหลังให้มันฮะถึงจะตีมันได้ อ่า โอเค อุ้ยไอ้บ้าเฮ้ย อืมนี่ไงโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไงเดี๋ยวติ๊กเกอร์เลยนี่ไงซบซบโอเคยิงไปยิงไปยิงไป เดี๋ยวก่อนนะต้องหันหลังก่อน เอาละซับไปเรียบร้อย เดี๋ยวก่อนนะต้องหันหลังครับ เดี๋ยวก่อนนะ ปึ๊บปึ๊บไอ้บ้าไม่โดนเดี๋ยวก่อนไหมปึ๊บ เดี๋ยวก่อนนะถ้าเกิดเป็น Dante ต้องหันหลังแล้วก็ยิง shotgun ใส่มันฮะเดี๋ยวก่อนนะ ของ Vergil นี่ผมไม่รู้เทคนิคแฮะ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอาไปเว็บดีกว่า ไม่โดนอีกแล้วปึ๊บปึ๊บไม่โดนเว้ย เอีย มา Force Edge ดีกว่านะฮะรู้สึกว่า Force Edge ในภาคนี้ โอ พี สุดละ เอาละ ปึ๊บปึ๊บ อืม เราต้องเคลียร์ฮะเดี๋ยวเราจะผ่านไปไม่ได้ ปึ๊บปึ๊บเอีย ไม่โดน อยู่ตรงนี้เหรอโอเค เอาละปึ๊บปึ๊บเอีย ยังไม่ตาย แล้วกันปึ๊บปึ๊บ อืม Force Edge ปึ๊บปึ๊บโอเคหันหลังแล้วก็ปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อยแตกครับอ่าก็เปิดเรียบร้อยแล้วก็ไปกันต่อเลยครับผม วิ่งไปเลยจ้า อ่ามาถึงแล้วครับเข้าไปเลย อืมในห้องนี้เดี๋ยวก่อนนะ จำได้ว่าเราต้องกระโดดขึ้นไปตรงนี้นะฮะ เอาละ โดดไปปึ๊บ เอาละเราต้องเอาหินไปใส่นะครับใช้ Force Edge เลย อันนี้ประสงค์ที่สุดแล้ว รู้สึกว่าภาคเนี้ย Vergil ที่ใช้ดาบ Force Edge อะ โอ พี ที่สุดแล้วครับ แต่ก็ไม่เข้าใจทำไมภาคมือถือทำไมมันกากกากกากจนไม่มีใครเล่นเลยฮะตอนนี้ <laughs> ภาคสามนี่โคตร โอ พี เลย เอาละ มาตรงนี้นะครับ อืม มาตรงนี้ อ่า ตรงนี้ครับ เราต้องตี ต่อไปก็ตีเสานะฮะ นี่ โคตรจะอเนกประสงค์ ไป ปึ๊บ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 เอียซับไป ปึ๊บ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 เอีย เนี่ย เอา movement เอาไปใส่มือถือก็ได้นะ แต่ทำไมแบบ มันมีแค่ท่าปาดาบเฉยๆอะในภาคมือถือนะ สมควรแล้วกากชิบเป๋งนะ โอเค ปึ๊บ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 เอียซับไป โอเค เรียบร้อยแล้วครับ ทางก็เปิด อ่า ก็ต้องมาตรงนี้นะครับผม แน่นอน ระหว่างทางก็ต้องมีอุปสรรคนะฮะ เพื่อไม่ให้เราผ่านไปง่ายๆ อ้าว ไอ้ Ripper ตัวใหญ่นี่นะกลายเป็นตัวล่องหน มาเลย เฮมเบรเกอร์ อยู่ไหนอยู่ไหน เดี๋ยวกันนะซับซับปั๊บปั๊บเฮ้อซับไปซับซับ Ripper ตัวใหญ่ ไม่ไงซับไป ไม่เฮมเบรเกอร์ เฮ้ย หลบได้จ้า ไอ้บ้าเฮ้ย อื้อหือ เดี๋ยวมันก็ทัดมานะ ไม่ไง ไอ้ตัวล่องหน ไม่ เฮ้ย หลบได้ซับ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 เฮ้อเฮ้อเชื่อ โอเคว้าบะไม่ไง Stinger ซับ เฮ้ย หลบได้ Stinger ไปซับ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  โอเคเฮ้ย อื้อหือบ้าเฮ้ย เดี๋ยว Stinger Stinger ซับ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 เฮ้อ มาสิ ไอ้เวนนี่ไงซับซับซับ เดี๋ยวกันนี่ไง หลบได้ Stinger ไปซับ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 เฮ้อ หลบได้ซับซับ Stinger เรียบร้อยวู้ บอกแล้วนะฮะอเนกประสงค์ที่สุด แล้วก็ โอ พี ที่สุดนะฮะสำหรับ Vergil ที่ใช้ Force Edge นะครับผม โอเค ไปกันต่อเลยดีกว่า โดดไป แล้วก็มาตรงนี้นะครับ เอาละตรงนี้เราก็ต้องนั่งรถกระเช้าไปนะครับผม ก่อนอื่นเลย เรามาตีของตรงนี้ก่อนฮะ อืมปึ๊บ โอเค เรียบร้อย เก็บ Green Orb แล้วก็นี่นะครับ น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะครับผม โอเคโดดขึ้นไป ไปไปปึ๊บ โอเค เอาละส่วนรูปปั้นตรงนี้ขออนุญาตจัดการแป๊บหนึ่งนะครับผม สักครู่นะครับ เอ้ย โอเค เรียบร้อยแล้วครับผม Rule of Fragment เอาละ ต่อไปก็ขึ้นรถกระเช้ากันเลยครับผม บอกเลยว่าตรงนี้สนุกมากเลยนะฮะ เอาละขึ้นรถกระเช้าแล้ว เดี๋ยวเวลาตะลุยความมันกันเลย โอเค เข้ามาเลยพวกมารผจญ เอาละ ตัวอะไรเอ่ย โอเค ไอตัว Ripper สีแดงครับ อ่ายิงหลับไปไป ยิง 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 หน้า Stinger เสย เดี๋ยวกันนั้น ลาพิสแลดไป เอาละ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา เสยไป ซับซับอ่า combo กับยามาโตะครับ มา ไล่ด้วย kick ต่อย น่า นี่ไง สับไป ซับซับเครือบอสเอ็ด มา เยี่ย เรียบร้อย เอาละ มากันอีกครับผม ไอตัว Ripper สีแดง เอาละ เสยไป ซับซับเฮ้อซับเฮ้อบอสเอ็ดเสยไป ไอ้บ้าเฮ้ย เดี๋ยวกันเสย ไม่ขึ้น บ้าเฮ้ย นี่ไง ลาพิสแลดต่อย ต่อย เฮีย เรียบร้อย ไล่ด้วย kick ไป ต่อย ไป เรียบร้อยครับ แตก โอเคมากันอีกเสยไปซบซบเรียบร้อย อ่ะเฮียซบซบเฮ้อ มาสิไอ้เวนอุ้ยเดี๋ยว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 อือหือเกือบโดนมายิงลาเปลวครับยิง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 อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยอันนี้ก็ยิงจังเลยมาต่อยต่อยเฮียเรียบร้อยแตก เฮ้อ มาสิ Rider Kick ไป Rider Kick ไอตัวระเบิดยิงเวลาเปไปยิงยิงเรียบร้อยครับแตก มาสิไอ้ริปเปอร์ไม่ไงเฮ้ยตัวระเบิดยิงยิงเรียบร้อยอู้เดี๋ยว อืมไอ้ดิมามันยิง โอเคถึงแล้วนะ สนุกจริงไอ้ตรงรถกระเช้าเนี่ย เอาละต่อไปศึกหนักแน่ โอเคขึ้นไปเลยครับผม ไม่ต้องซื้อของซื้อของอะไรละเข้าไปบวกกันเลยครับ เข้าไปเลย เอาละทีนี้ ก็ไปเอา key item ตรงนู้นนะฮะแน่นอนดาบแบบนี้เราต้องเจอกับบอสตัวนี้ครับเบียววูฟนั่นเองเอาล่ะยิ้มดาบเตะไปเฮ้ยหลบได้หลบอื้อหือโดนอย่างนี้ไว้เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน นี่ไงเหรอนี่คิกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาพอดไอ้นี่ฮะเฮมเบรเกอร์หลบหลบหลบเฮ้ยหลบนี่ไงซิงเกอร์หลบหลบเฮ้ยอื้อหือโดนไหมเฮ้ยหลบได้ซิงเกอร์ไปหลบหลบเดี๋ยวซิงเกอร์เฮ้ยยำโตะสับไปเฮ้ยโดนตาเต็มๆครับมาโอ้โหโดนไปเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นี่ไงเฮ้ยหลบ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 อือหือเอาสิมาสินี่ไงโดนตาเต็มๆเฮ้ยหลบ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  เอาละเฮีย เฮ้ย มาสิ เฮ้ยไอ้บูคิยูโอเคหลบได้ครับเอาละกระโดดสับไป โอเคยิงมิลาเป็ดไปครับมันจะปล่อยเสามาใช่ไหมยิงแม่งเลยฮะยิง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 เฮ้ยหลบได้จ้ามายิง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 หลบได้ยิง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 ไปเลยครับหลบได้จ้ามาสิเบลวุบยิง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 หลบได้ ยิงไปครับยิงไปยิงไปโอเคมาคำอาหารหลบได้มาเบลวุบดูหน้าเฟส Rider Kick แล้วหนีไปไหนเลยไม่ไง Rider Kick ไปเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไง Rider Kick ครับซิงเกอร์ไปโอ้โหมันข้างมันข้างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดดสับไปเลยกระโดดสับ มาสิมาสิ I will kill you ไม่โดนจ้า กระโดดสับไป มาสิไอ้เวนไอ้หมาปีศาจยิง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 มันปล่อยเสามาอีกแล้วครับยิงไปครับยิงไปยิงไปหลบได้มาสิมาสิ หลบได้จ้ายิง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  หลบได้อ้าวเสาแตกด้วยยิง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 นี่ เสาแตกครับเสาแตก เอาแล้วเอาแล้วมันข้างแล้วเฮ้ยปล่อยใส่หัวใช่ไหมรู้รู้รู้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิกเกอร์นะครับอันนี้หลบไม่ได้โอ้ย โอ้ยไอ้พลังที่มันยิงปีกมาเราหลบไม่ได้นะมัน auto เอียโอ้โหโดนตีเต็มๆเฮ้ยหลบหลบหลบอือหือเกือบละมาสิกระโดดซัดไปเฮ้ยมันจะตายแล้วโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เชื่อเรียบร้อยวู้ เอ้ยโอเคจบ mission ครับเฮ้ยเหนื่อยใช้ได้เลยเนี่ยโอเคขออนุญาต save ก่อนนะครับ โอเค save เลยนะครับเอาละดู mission กันต่อเลยครับผมไป โอเค mission ที่สิบสองนะครับผม customize ก่อน ดู action สิ มีอยู่หมื่นหนึ่งปืนล่ะ อืม เอาไงดีวะเนี่ยโอเคไว้ก่อนแล้วกันครับเอาละ mission start อ่าทีนี้ครับเราก็ได้ไอ้ Neo Generator ตรงนี้นะครับผมความสามารถคือเราจะเป็น Devil Trigger ได้ตลอดเวลาแต่ข้อเสียคือเลือดมันจะลดนะครับเร็ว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 วิ่ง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  เร็วครับวิ่ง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 เร็ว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  โอ้ละโอ้เบลผมในร่าง Devil Trigger ก็สวนกันนะเนี่ย โอเคไปกันเลย เอาละแน่นอน ว่าเราต้องเจอกับไอ้พวกมารผจญ โอเคเข้ามาเลยนี่ไง Stinger ซบซบซบเสยไป Helmbreaker มาเดี๋ยวมาโตะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเสยสับเลยสับไปเฮีย เสยไปไอ้บ้าไม่โดน นี่ไงเดี๋ยวผมต่อยต่อยเตะไปเสยไป Rider Kick ต่อย มาสิมาสิ ยิงไม่หลับเดี๋ยวครับยิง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  Rider Kick ต่อยต่อยเดี๋ยวก่อนนะยิงไปครับยิงไปยิงไปยิงไป มาสิมาสิมาสิยิงไปยิงไปยิงไปวู้ฮู้ฮู้ มาสิมาสิเชื่อ ซบซบเฮ้อเชื่อ มาสิเสยไปซบซบเลยเฮ้อ เสยไป Helmbreaker ซบซบ มาเอาอะไรดีวะเดี๋ยวกันนะหลบเฮ้ยไอตัวระเบิดยิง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 โอ้โหโดนไปเลยไม่เป็นไรได้เลือดอยู่ดีครับ มาเสยไปซบซบ วู้ฮู้ มาสิมาสิซบซบเสยซบซบมาสิมาสิเชื่อ โอเคโอเคยิงไปครับยิงไปยิงไปวู้ฮู้ ยิงไปครับยิงไป เสยสับเลยมาเบลวเสยลอยนะคิกต่อยไปไอ้บ้าให้ระเบิด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ตรงนี้ โอเคเรียบร้อยตุยกันละนาวต่อยต่อยเตะไปลอยนะคิกต่อยต่อยเฮีย มาสิยิงยิงยิงลูน่าเฟสไปเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเอายามาโตะลาพิสแลดซับซับเครือ ซับไป มาสิมาสิตัวระเบิดอีกแล้วยิงไปครับยิงไป โอ้ยโดนอยู่ดี <laughs> ไม่ไงซับซับ โอเค หมดแล้วนะ ทีนี้ก็มาถึงแล้วนะครับผม เราต้องรีบต่อยแล้วเพราะเลือดเราจะลดเรื่อยๆนะครับโอเควิ่งไปวิ่งไปเร็ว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 วิ่ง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  โอ้โหไม่ให้เราผ่านไปง่ายๆเว้ย โอเคก็ต้องเคลียร์มันกันหน่อยแล้ววะเอาละวิ่งไปวิ่งไปเร็ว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  มาดินี่ไง Lapis Slash Stinger ไปมาสิ Stinger มามามา Helm Breaker ซบซบเสยซบซบ เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันนี่ไงจะไปไหนฮะหน้าแดดไปซบซบโอเค Stinger ไปแดดซบซบ มาซบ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 เฮ้อเฮ้อเชื่อแดดไป เชื่อซบไปซบซบเสยนี่ไงซบซบเชื่อ มาสิมาสิ จักเป็นคัดโอเค ซบซบเชื่อซบซบเฮ้อเชื่อโอเคแดดไปซบซบเชื่อเดี๋ยววุบแดดไปต่อยต่อยเตะไปโอเคยิงยิง Rider Kick ไปเย็ดเข้โคตร combo ตะกี้นี้ <laughs> กระโดดไปแล้วก็ Rider Kick สวนเลย โอเคไปกันต่อ เอาละวิ่ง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  มอนอย่าไปสนใจครับวิ่งอย่างเดียววิ่ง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  ไปแล้วจ้า ไอ้บ้าเอ้ย มาตรงนี้จะผ่านได้หรือเปล่าวะ เดี๋ยวก่อนนะ โอเค เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโดดไปเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยมันโดดไม่ขึ้นไอ้บ้าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้โหล่วงเว้ยเร็วเข้าเร็วเข้าเออขึ้นมาสักทีเร็ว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 เลือดเหลือติ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใช้ยาก่อนมียาปะวะ โอเคไม่อยู่ไม่อยู่โอ้ยใจตกอยู่ตอนตมกี้นี้ โอเคไปเร็ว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  เอ้ยเฮ้ย เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า เข้าไป โอเคตรงนี้มีเรื่องให้เก็บบาน ไอ้ Ripper ตัวใหญ่มาสิเวนยิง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  Stinger ไปซบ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 เชื่อเฮ้อเชื่อซบซบโอเคไปดิลบได้ Stinger ไป เดี๋ยวกันเดินจัดการ Ripper ตัวเล็กกันครับโอเคได้เรื่องละ Stinger ซบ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 เชื่อมาสิโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไงซบซบเฮียมาสิไอ้พวกเวนนี่ไง Stinger ซบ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 เชื่อ เสย Helm Breaker มาสิไอ้พวกเวนแตกแล้วครับมาไอ้ Ripper ตัวใหญ่หลบได้ นี่ไง Stinger ซบซบซบ มามาแอลลี่หลบได้ Helm Breaker ซบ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 เฮียเฮ้ยบ้าเฮ้ยเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันนี่ไงเรียบร้อยครับวู้เก็บเลือดเก็บเลือด โอเค รีบไปกันเลยเร็ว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  โอเคถึงแล้ว โอ้ละเดี๋ยวเวลาควักหัวใจออกมาเอาออกมาพิสูจน์ เรียบร้อย เอ้ยใจตกมาอยู่ตาตุ่มตะกี้นี้ <laughs> เฮ้ยผ่านจนได้ครับ โอเคพลังก็หมดละ ไปกันต่อเลยดีกว่านะครับ เข้าไปเลย โอ้ยเจสเตอร์ขออนุญาตจัดการสักครู่นะครับผมโอเคจัดการเสร็จแล้วครับ เก็บของกันเลยขออนุญาตตัดไอ้ช่วงเจสเตอร์ไปเลยครับผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับโอเควิ่งไปเลยจำได้ว่า mission นี้น่าจะสู้กับไอ้เจ้าม้าหยุดเวลานะฮะ ไอ้เจ้าอะไรนะ ควิกซิลเวอร์เออ เอาล่ะ มาตรงนี้นะครับ นี่ประตูรูปม้า นี่เลยว่ากันด้วยเรื่องพลังของแรงม้า เอาละไอ้ควิกซิลเวอร์ครับผมไม่รู้ชื่อของมันนะขอเรียกว่าควิกซิลเวอร์แล้วกันนะฮะหลบได้อือหือโดนไหม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอาละ หลบได้นี่ไงอือหือโดนอยู่ดีเว้ย บ้าบอ โอเค หลบนี่ไง บ้าเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะยิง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 หลบอือหือโดน เวน เอาเลยเอาไหม ยิงยิงโอเคมันหยุดแล้วครับแดดไปแล้วกันกันแดดแดดแดดนี่นี่นี่เยอะเฮอเชอร์ซับไปเฮมเมเกอร์มาสิไอ้พลังแรงมานี่ไงเฮ้ยหลบก่อนโอเค มาตรงนี้เลยอยู่ไหนวะเนี่ยโอเคยิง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 หลบได้โอเคมันน็อกแล้วลาพิสแลสซับโอเค มาบวกกันด้านล่างครับยิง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 หลบได้โอเคมันยิง missile ไหมครับหลบกัน โอเคยิงยิงยิงหลบได้ มาสิ ยิงยิงยิงโอ้โหบ้าให้โดน โอเคยิงยิงยิงหลบได้จ้า วู้ฮู้ยิงยิงหลบได้มาสิมาสิหลบได้อือหือโดนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิงยิงยิงหลบได้ครับโอเคมันหยุดแล้ว Stinger ไปซบซบ นี่ไง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกระโดดอือหือบ้าเฮ้ย โดดเอ้ยกระโดดซับไปกระโดดซับกระโดดซับโอเคน็อกแล้วครับเดี๋ยว Stinger เลยซบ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 เฮ้อเฮ้อเชื่อซบซบโอเคมัน the world ฮะ เฮ้ย อือหือเกือบโดนโอเคไปยิง missile ไหมครับหลบแบบสบายสบายเดินคู่มาเลยฮะ <laughs> ไม่โดนจ้าไอ้เจ้าพลังแรงมา เข้ามาเลยเสีย <laughs> ไม่โดนหรอกนะ <laughs> โอ้โหบ้าเฮ้ยโดนจนได้ <laughs> เขินเลยเฮ้ยหลบหลบหลบ เต็มเต็มเลยบ้าเฮ้ย โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะตายจะตาย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตอนนี้ผมไม่มียาแล้ว เฮ้ยหลบได้โอ้โห เรียบร้อยเลย โอเคไม่เป็นไรครับนี่เลยโกออฟ ปืนคืนชีพมาสิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยอื้อหือไอ้บอลแดงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาละหลบได้ ไอ้บอลแดงอีกแล้ว ไม่โดนครับหลบ โอเคหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนโอเคมาละเอ้ย มันตีไม่ได้นะ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอเคมันอยู่แล้วครับซับไปกระโดดซับ กระโดดซับเลยโอเคมันน็อกครับ เอาละไปปุ๊บ เอ้ยเลยได้คลิกต่อยต่อยไอ้บ้าเอ้ย กดผิดตะกี้นี้โอ้โหหลบได้จ้าไล่ได้คลิกไปดูเลอร์เฟนซบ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 โอเค โอ้โหบ้าเฮ้ยมันจะตายอยู่แล้วเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจะไปไหนล่ะเฮ้ยนี่ไงไอ้บ้าเฮ้ยตีไม่เข้าเลยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน กระโดดขึ้นโอ้โห พอกระโดดขึ้นแล้วมันโดนบ้าเฮ้ยโอ้โห โดนลูกบอลแดงจนได้เฮ้ยหอกหอกหอกโอ้โหหลบได้ครับเฮ้ยอือหือเกือบละตะกี้นี้ โอเคมันจุดแล้ว โอ้ยโดนอะไรกันเนี่ยไม่ไงโอ้โหเรานี่แหละโดนซบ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  เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเฮียอย่ามาต่อ ซบไปเรียบร้อย เหนื่อยเอาเรื่อง ว่าเอ้ยโอเคเก็บเลือดออฟเลยครับ ต่อไปก็มาตรงนี้นะครับผม เข้าประตูตรงนี้นะ ก็ไปกันเลย โอเคจบ mission ครับเป็นยังไงกันบ้างครับสนุกกันหรือเปล่าครับสำหรับ Devil May Cry 3 ในเรื่องของ Vergil นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับสวัสดีครับนักล่าปีศาจทั้งหลายบ๊ายบายจ้า